นั่นค่ะ บันไดหนีไฟ
นั่นใคร SKYRAIDER หรือเปล่า
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว นั่นไม่ใช่นะคะ
หยุด ยกมือขึ้น แล้วค่อยๆหันมาช้าๆ
ถอดผ้าปิดหน้าเอาเดี๋ยวนี้
พี่เผา
พี่รู้แล้วเรื่องพ่อแม่ของพึ่ง พี่เคยกลับไปที่ดงพญาไฟครั้งหนึ่ง ตั้งใจจะไปขอโทษพี่ผาด พ่อของพึ่ง แต่ก็สายเกินไปซะแล้ว
ยังไม่สายไปหรอกคะพี่เผา พึ่งเชื่อว่าพ่อกับแม่ยังไม่ตาย
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครล่ะครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนไงคะ
ผมหมายถึงว่า เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณพึ่งครับ
เรื่องนั้นพวกเราก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับ ผมว่าคุณน่าจะไปถามคุณพึ่งเองดีกว่า
อาจจะเป็นเพื่อน หรือเป็นญาติก็ได้นะคะ
ผมว่าคงไม่ใช่ญาติหรอกครับ คุณพึ่งเคยบอกผมว่า นอกจากพวกพี่แคะ เธอก็ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีก
ตอนนี้พี่เผาพักอยู่ที่ไหนหรอคะ ว่างๆ เพิ่งจะได้พาพวกพี่แคะไปเยี่ยม
พี่รับราชการอยู่ชายแดน อย่าไปเลย มันอันตราย
งั้นเพิ่งขอเบอร์มือถือพี่เผาได้ไหมคะ
เอาเบอร์พึ่งมาให้พี่ดีกว่า ถ้ายังไงอ่ะพี่จะโทรไปหา
นี่ พี่เผายังโกรธพ่อผู้ใหญ่อยู่เหรอคะ
พี่ไม่เคยโกรธพี่ผาด พ่อของพึ่งผู้มีพระคุณของพี่
แล้วทำไมพี่เผาต้องทำหมางเมินกับพึ่งแบบนี้ด้วยล่ะคะ
เพราะงานของพี่เต็มไปด้วยอันตราย ขืนพึ่งอยู่ใกล้ๆพี่ อาจจะได้รับอันตรายไปด้วย หวังว่าเรื่องที่เราเจอกัน พึ่งจะไม่บอกพวกพี่แคละ พี่อยากให้พึ่งปิดเป็นความลับ เพราะมันมีผลต่อหน้าที่การงานของพี่ ได้ไหมพึ่ง
พี่เผาขอ ทำไมพึ่งจะทำให้ไม่ได้ล่ะคะ พึ่งจะทำเป็นว่า ไม่รู้จักกับพี่เผา พอใจหรือยังคะ
ขอบใจมาก ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวนะ
นั่นใครเหรอคะคุณพึ่ง
ร้อยตำรวจเอกเผ่าไทยค่ะ
เรื่องนั้นฉันรู้แล้วค่ะ ว่าแต่ คุณพึ่งรู้จักกับผู้กองเผ่าไทยได้ยังไงเหรอคะ
แค่คนรู้จักค่ะ ไม่มีอะไรหรอก
แค่คนรู้จัก ถึงจะเข้าไปกอดเชียวเหรอ <laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นแน่
คือ ไม่รู้คุณกฤษเขาเป็นอะไรของเขานะคะ งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
คุณเพิ่งไม่รู้จริงๆเหรอครับ
เพิ่งจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ
เอ๊ะ หรือว่าคุณกิจจะเข้าวัยทองคะ
เฮ้ย นี่แหละนะผู้หญิง
ทำไมเหรอคะผู้กอง
กรุณาพูดให้กระจ่างด้วยนะคะ
เปล่าครับ ผมก็แค่พูดลอยๆ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.